Camry คันนี้เข้ามาใหม่ครับ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น รถคันนี้คือ Toyota Camry สองจุดห้า Hev Premium รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ออกใหม่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน วันนี้เป็นมือสองเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน ครับ หายไป หกแสน เลยครับ ที่สำคัญคือ Toyota รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดให้ สิบ ปี ไม่จำกัดระยะทาง ใช้งานสบายใจได้ คันนี้ได้เครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซี แบบ Atkinson Cycle ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า จับคู่กับเกียร์ อี ซี วี ที นะครับ ล้อได้ล้ออลลอยขอบ สิบแปด ลายจะสวย แล้วก็มียางอะไหล่ให้มาทางด้านท้ายรถด้วย ภายในจะเป็นเบาะหนังคันนี้คุมโทนดีมาก เพดานไม่มีการเจิม วิทยุตรงกลางสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ และที่แจ๋วไปกว่านั้นคือคันนี้มีระบบ Adaptive Radar Cruise Control และ Lane Keep Assist System ให้มาพร้อม บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ พี ซี เอส ให้มาแบบจัดเต็มมากๆ ต้องบอกว่าคันนี้คุ้มจริงๆ เพราะว่าเป็นรถคันเดียวที่คุณสามารถขับคนเดียวอยู่ทุกวันได้ เสาร์อาทิตย์พาครอบครัวไปเที่ยวได้ด้วย sizing ที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ประหยัดน้ำมัน ถ้าใครสนใจทดลองขับเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ